สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
เจ้าภาพสวัสดีค่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
อ่าวันนี้สาววันวันเกิดนะคะ ครบรอบเท่าไหร่วัดรอบเอวหรือรอบคอคะอายุ
โอ้ อายุเหรอคะ
สี่สิบห้าอยู่
เราไม่ต้องถามนะคะอายุ
อ่าสี่สิบห้าค่ะยังสวยค่ะ
ฝากฝากไว้ธนาคารเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะนี่มาม้าร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ครบรอบวันเกิดนะคะอ้าวหนูสวัสดี FC นะคะอ่าสวัสดี FC สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวยๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อนเจ๊วานเองค่ะ
ทางนี้ทางนี้ค่ะทางนี้หน่อย
อ้าวอ่าน้องเอสวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่ญี่ปุ่นกี่ปีแล้วคะ
โอ้ยไม่อยู่ญี่ปุ่น
โอ้นับนับประถวน
นับ
เออ
อ่าอ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่สาวซ้ำน้อยจนสาวซ้ำใหญ่
อันนี้ออกสั่งญี่ปุ่นนะคะอ่าออกสั่งอ่ามาดามญี่ปุ่น
มาจนแบบ
เออเออเฮ้อโชว์เอออ่าไอ้หนูหวัดดีหวัดดีนะนะสวัสดี FC นะคะฝากอะไรถึงทางบ้านไหมคะอ่าสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
อ่าฝากอะไรถึงทางบ้านไหมคนไทยใน
อ่าอยากกลับบ้านมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเป็นช่วงโควิดนะครับ ซึ่งเราก็อยากจะกลับบ้านมากมายตอนนี้โอไมครอนมาด้วยนะครับ
กลับไม่ได้นะคะทนอยู่ในญี่ปุ่นก่อนนะคะ
ดูแลอ่าตัวเองนะทุกคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ อืมไอ้หนูฝากอะไรถึงแม่ที่แม่รอคอยอยู่ อ่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
อ่าพอหายโควิดไปแน่นอนค่ะกลับประเทศไทยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เออเฮ้อขวดแต่ว่าก็เอาฝากอะไรถึง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะฝากอะไรถึงอ่ะคนไทย
หนุ่มลำปางตามหาเมียครับ
เออเออไปไปไปเราไปเที่ยวข้างนอกกันก่อนค่ะ อืมนะไม่มีเสียงเพลงนะคะอ่าสวัสดีค่ะ FC เอามีเสียงเพลงไปไปอ่ะเออ
I love you tonight.
อ่าอ่าไอไอไอเดี๋ยวไปไปไปถ้าไม่มีเสียงเพลงอะไปได้อ่ะอ่ะสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดี FC ค่ะฝากอะไรถึงทางบ้านหน่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ไม่กล้าฝาก
นี่สาวไทยในประเทศญี่ปุ่นนะคะ สวย อ่ะพี่สวัสดี FC นะลบทำไมล่ะอ้าวลูกไก่สวัสดี FC นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเจ๊วันค่ะ
อ่าช่วงโควิดฝากอะไรไปที่ประเทศไทยมั้งคะฮะ
อะไรคะ
ช่วงโควิดแบบนี้
หนูฟังภาษาไม่รู้เรื่องค่ะ
ฟังภาษาไม่รู้เรื่องค่ะ YouTube
อ๋อ
ให้ดูอ่าอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาถ่ายหน้ากูเต็มหมดเจ๊วันกูไปแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีครับ
ยูทูบ
YouTube YouTube เรียนอยู่เหรอ
อิเตอร์
คนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะอ่ะเดินได้นะเดินได้ได้ยัง
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงให้
เออเอาปิดเพลงให้หน่อยปิดเพลงให้หน่อยเออเออแป๊บเดียวแป๊บเดียว สวัสดีนะคะสาวสาวๆสวัสดีนะคะ มามามาไอ อ่า
ดีค่ะ
มาดามญี่ปุ่นนะคะฝากอะไรถึงคนไทยมั้งคะที่ประเทศไทยที่ประเทศไทย
อ่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่าสวัสดีปีใหม่นะคะอ้าว
ย้อนหลังย้อนหลัง
อ่าอ่าอ่าสวัสดีสาวๆหน่อยสาวๆสุดสวยนี่ นี่ก็มาดามนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ฝากอะไรถึงคนไทยทางประเทศไทยมั้งคะ
รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ช่วงโควิดนะอ่าจ้าอ้าว
จนได้เหรอ
มามาฝากอะไรถึงลูกชายมั้ง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มนุษย์เงินเดือน มนุษย์เงินเดือนตอนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือน
อ่ามนุษย์เงินเดือนค่ะอ่า
เป็นมนุษย์เงิน
มาดามค่ะมาดาม นี่อยู่ที่นี่มาดามทั้งหมดนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยด้วยเออฝากอะไรถึงคนทางบ้านบ้างคะ
ฝากอะไรดีล่ะ
อ่าให้รางวัล
ฝากฝากตังค์มาให้คนที่ญี่ปุ่นใช้บ้าง จะฝากอะไรฝากตังค์ให้คนที่ญี่ปุ่นใช้บ้าง
เออ อ้าว มาไอไม่ฝากนะ ไม่ฝากอะไรถึงทางบ้านนะ โอ้ยเออฝากอะไรถึงทางบ้านป่ะ
คิดถึง
คิดถึงนะคิดถึงประเทศไทยถ้าหายโควิดกลับแน่นอนอ่า
ค่ะ เออ ไม่ได้กลับตั้งนานแล้วหลายปีแล้วค่ะ
อ่าอ่ะเอาไอ้พี่พาเอาวันนี้ทุกงานค่ะ มามาดามญี่ปุ่นเจอกันทุกงานนะคะฝากอะไรถึงทางบ้านมั้งคะ
สวัสดีปีใหม่
อ่ะ อ้าวมาดามญี่ปุ่นนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยมีความสุขเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอเงินไทยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวลบแล้วลบคนแล้วอ่ะสวัสดีครับเอาไปให้จังหวัดแล้วด่าแม่ก็ได้โอสเกตด่าแม่อ่าอ่าโอนิดาสวัสดีครับ โอเคอืมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊วันด้วยค่ะ ดูมาดามญี่ปุ่นเขาบอกมีไข่เฮี้ยค่ะ
โอ้
นี่นะคะ จริงๆ ไข่เฮี้ยจริง ๆ นะคะ อ่า
คนยูทูบ.